คณะกรรมการศาลเจ้าอ่างทอง ขอเชิญทุกท่านร่วมงานซิโก หรือประเพณีทิ้งกระจาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเสาร์ที่ สาม สิงหาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา อัญเชิญเทพเจ้าทุกศาลเจ้าพร้อมคณะสิงโต สิบนาฬิกาสามสิบนาที แจกโกซัวตามร้านค้าต่างๆ กลางคืนชมการแสดงงิ้วเป็นคืนแรก วันอาทิตย์ที่ สี่ สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สักการะเทพเจ้าทุกพระองค์ เนื่องในวันพระจีนหรือวันชิวอิก ชมการแสดงงิ้วคืนที่สอง วันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา สามล้อแดงและกู้ภัยเก็บผักผลไม้ในตลาดสุวพันธ์เมืองทอง เก็บโกซัวในตลาดเทศบาล เก้านาฬิกาสามสิบนาที คณะสงฆ์จีนอนัมนิกายทำพิธีสวดมนต์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทำพิธีไหว้ฮอเฮียตี บริเวณด้านหน้าโรงงิ้วและโกแป สิบหกนาฬิกา เชิญประธานตรวจเช็คยอดติ้วและขึ้นบนโกแปเวียงติ้ว ชมการแสดงงิ้วคืนที่สาม วันที่ หก สิงหาคม ชมการแสดงงิ้วคืนที่สี่ และวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทำพิธีเหี่ยงเท้า ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่งเทพเจ้ากลับสู่ศาลเดิม ชมงิ้วคืนที่ห้า เป็นคืนสุดท้าย ขอเชิญชวนทุกท่านพบกันที่ศาลเจ้าอ่างทอง ตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด